สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะจะชวนมาทำปูผัดไข่ใส่ต้นหอมค่ะ ทำง่ายๆเลย ไปดูกันค่ะ เริ่มต้นนะคะก็นำกระทะนะคะ ตั้งไฟกลางใส่น้ำมันลงไป แล้วก็นำปูนะคะนำปูม้าตัดแต่งของเราลงไป เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ลงไปผัดนะคะ ลงไปฉ่าน้ำมันค่ะ ใช้เวลาแป๊บเดียวนะคะ ก็ตักขึ้นได้เลยค่ะ เราจะไม่ผัดในส่วนนี้นานนะ จะทอดนะคะ หรือว่าผัด ใช้เวลาแป๊บเดียวค่ะ จากนั้นก็นำน้ำมันใส่ไปอีกทีนึง แล้วก็ตามด้วยพริกกระเทียมค่ะ ผู้ที่ใช้เป็นกระเทียมไทยนะคะ พริกจินดา แล้วก็พริกกะเหรี่ยงค่ะ ผัดในส่วนนี้ให้หอมฉุนเลยค่ะ จากนั้นก็ใส่ไข่ลงไปสามฟอง ในระยะแรกอย่าเพิ่งไปทำอะไรนะคะ อย่าเพิ่งไปคนอะไรเขา ก็ให้รอให้ไข่เซตตัวแป๊บหนึ่งก่อนค่ะ ไม่งั้นไข่มันจะเละเกินไปไม่น่ากินนะคะ แล้วพอไข่เริ่มเซตตัวก็ยีไข่ค่ะ ยีไข่ให้กระจายออกจากกัน แล้วก็เติมน้ำพริกเผาลงไป สักช้อนหนึ่งหรือว่ากระบวยเล็กๆค่ะ น้ำตาลทราย ผงปรุงรสค่ะ แล้วก็ซอสหอยนางรม อ่า ประมาณนี้ปรุงรสไม่ต้องเค็มมากนะคะ เพราะว่าในตัวของในตัวเนื้อปูก็มีความเค็มอยู่แล้ว แล้วก็ในตัวของน้ำพริกเผานะคะ ก็มีความเค็มอยู่แล้วค่ะ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ พยายามยีตัวน้ำพริกเผานะคะ ให้มันละลาย แล้วก็เติมน้ำเปล่าลงไป ต้องการน้ำขลุกขลิกเอาไว้คลุกข้าวนะคะ จากนั้นก็ใส่เนื้อปูตามลงไปค่ะ เราก็จะทำการนะคะ ผัดเนื้อปู ผัดปูนะคะ ให้เข้ากับเครื่องเคล้าต่างๆ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ จากนั้นก็สุดท้ายแล้วนะ ก็จะใส่ตัวต้นหอมค่ะ ต้นหอมก็จะหั่นเป็นท่อนๆแบบนี้นะคะ แล้วเดี๋ยวสักครู่หนึ่งก็เนี่ยค่ะ เร่งไฟแรงแล้วก็ผัดต่ออีกแป๊บเดียวค่ะ ทีนี้ก็จะตักใส่จานพร้อมเสิร์ฟได้เลยค่ะ สูตรนี้นะคะ รับประกันว่าอร่อยนะคะ แล้วก็ทำง่ายมากๆด้วย แล้วก็ในสูตรนี้นะคะ ใครจะใช้เป็นไข่เป็ดหรือว่าไข่ไก่ก็ได้นะคะ ถ้าเผื่อไข่เป็ดก็จะมีความมันๆนัวๆกว่าไข่ไก่เล็กน้อยค่ะ ก็แล้วแต่ความชอบเลยนะคะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปกับข้าวบ้านๆ ทำง่ายๆแบบนี้นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ